ฟังของเราไป
เราไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาไป
อ่า ฟ้อนกันก่อนเร็วฟ้อนกันก่อน ออกกำลังกายกันก่อนนะคะ ฟ้อนปีใหม่ อ่าเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ เต้นดีๆเต้นดีๆ อย่าแกล้งกันลูกเต้นดีๆ เคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ อ่ะเป็นวงกลมด้วยไป ไป เออ ใครฟ้อนสวยเดี๋ยวให้รางวัล ที่เลยอ่ะที่ตัวเองเลย
ยิ้มเต้นดีๆ แปมเต้นดีๆ
เฮ้ย โคตรเต้นดีๆหน่อย
เอาของโกรธ ติงจังเดินวงกลมเดินวงกลมเดินวงกลม
น้อยจริงน้อย อ่าจบแล้วอ่านั่งที่ค่ะ
อยู่ตรงนี้
อ่ะนั่งที่ให้เรียบร้อย อ่ะสวัสดีกันก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีปี
ใหม่
ด้วยนะคะ อ่ะ อ่ะวันนี้ เป็นสัปดาห์ วันขึ้นปีใหม่นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วย วันขึ้นปีใหม่ นะคะ อ่ะนักเรียนเห็นอะไรบ้างในรูปนี้
เซนตาคลอส
ซานตาคลอสอะไรอีกลูก อะไรอีก
เด็ก
เด็กเด็กๆทำอะไร เด็กๆทำอะไร
เด็ก เด็ก เอาของขวัญไป
อ่ะเอาของขวัญได้รับของขวัญจากอะไรคะ
คิช
ได้รับของขวัญจาก
ลุงแซนต้าคลอส
อ่า ซานตาคลอสแปลว่า
มี snowman
แปลว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กดีไหมลูก
เด็กดี
เด็กดีนะคะอ่ะ Happy
New
New Year
สอง
สองพัน
ยี่สิบห้า
นะคะแปลว่าวันนี้มันปีใหม่ปีพศสองพันปีคริสตศักราชสองพัน ยี่สิบห้าหรือว่าปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
เจ็ด
แปดนะคะไม่ใช่หกสิบเจ็ดแล้วนะอ่ะ ในวันขึ้นปีใหม่ มีกิจกรรมเยอะแยะเลยหลายอย่างมีอะไรบ้างเอ่ย
กิจกรรมมีกิจกรรม
อะไรเอ่ย
แข่ง
วิ่งแข่งคืออะไรคะ
วิ่งวิ่งเพื่อเอาของขวัญ
อ่ามีกีมีบางโรงเรียนจัดกีฬาจัดกิจกรรมแลกของขวัญใช่ไหมคะมีของขวัญมีการเฉลิมฉลอง อ่าเฉลิมฉลองยังไง
งานวัน
อ่ามีการจัดกิจกรรม ร้องเพลง แข่งขันแข่งกีฬาในวันสิ้นปีน้องคิมกับแพงจังไม่เล่นนะคะ อ่ะ วันนี้อ่าคุณครูจะมา ให้นักเรียนดูก่อน ก็คือ
ห่อของ
อ่าการห่อของขวัญ
แล้วก็ริบบิ้น
อ่ามี การที่ที่เราจะห่อของขวัญก็ต้องมีอะไรคะ
มีเท
การที่เราจะห่อของขวัญต้องมีอะไร
ขนม
มีอะไรกระดาษห่อของขวัญ
ขนมริบบิ้น
ริบบิ้น แล้วก็
เทป
โบ โบที่ซึ่งทำมาจากริบบิ้นเหมือนกัน มี
ของขวัญ
อ่าใช่ใช่ข้างในต้องมีของขวัญใช่ไหมคะ
ข้างในก็มีขนม
ต้องมี
ขนม
ขนม อ่า อันนี้ครูห่อเสร็จแล้วห่อมาให้นักเรียนดูก่อนนะคะ ในวัน ศุกร์หน้าเนาะเราจะทำการห่ออ่าแลกของขวัญก็ ก็ อ่าเอาตัวอย่างมาให้ดูว่านักเรียนต้องห่อของขวัญแบบนี้มีข้างในมีอะไรเอ่ย
มีขนม
มีขนมมีของต่างๆที่นักเรียนใส่เข้าไปนะคะ
เป็น ขนมเป็นแพ็ค มีลำโพง มีลำโพง
อ่า เนาะแล้วแต่นักเรียนจะใส่นะคะ
เอออยู่นิ่ง
อ่ะ ทีนี้เราจะมาดู
ถ้าไม่อยู่นิ่งๆมึงกูจะเตะใส่ลูกอมหนึ่งเม็ดอีไหน
อ่ะ ประวัติของการวันขึ้นปีใหม่ก่อน
ฮะใส่ลูกอมหนึ่งเม็ด
ฟังด้วยค่ะ
ใส่ขนมหนึ่งอัน
อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติของวันขึ้นปีใหม่ก่อน นะคะวันขึ้นปีใหม่ อ่าคือวันที่อะไรนะ
วัน
ที่
หนึ่งมกราคม
หนึ่ง ของ
ทุกป
ปี
ี
ใช่นะคะวันขึ้นเอ่อวันขึ้นปีใหม่ คือวันที่หนึ่งของทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่สากลทั่วโลก ฟังให้ดีนะทั่วโลกเลยนะจะถือว่าวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ทั่วโลกเลยนะคะทีนี้ วันขึ้นปีใหม่ไทยล่ะตรงกับวันไหนเอ่ย วันขึ้นปีใหม่ไทยตรงกับวันไหนคะ วันที่เราไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ตรงวันวันวันอะไรนะ
วันสงกรานต์
อ่า วันสงกรานต์ใช่ถ้าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยจะเป็นในวันสงกรานต์เดือนอะไรเอ่ย
เดือนมกราคม
เดือน มกราหรือเดือนอะไรปีใหม่ไทย
เม
เมษายนอ่ะวันนี้คุณครูมีปฏิทินนะคะปฏิทินเอาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้
ไว้ดู ดูอะไรคะ
ดู
ดูเลขเหรอดูวันวันที่อ่ะดูวันที่ดูเดือนแล้วก็ดูพศหรือปี นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาท่องก่อน <coughs> หนึ่งปีมีกี่เดือนโอ้ย หนึ่งปีใช่หนึ่งปีมีกี่เดือน
มีหนึ่ง หนึ่งปี
อ่ะ
ปี
มีกี่เดือนสิบ
สอง
สิบสองเดือนหนึ่งมะ
กราคม
January
เจนยู
เอรี
เอริ
สองกุม
ภาคม
กุมภาพันธ์ไม่ใช่กุมภาคมกุมภาพันธ์นะคะอ่ะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีอยู่แค่ยี่สิบ แปดวันหรือยี่สิบเก้าวันแค่นั้นเองนะคะ อ่า February
เทปบู
อ่าพูดพร้อมกัน February
February
เดือนที่สามเดือน มี นาคม อ่ะ March
ไม่เจ็บ March
โป้ฟังด้วยค่ะ เดือนที่สี่ เม
ษาย
เมษายน April เมษายนนี่แหละคือ วันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ อ่าถัดจากปีใหม่สากลกี่เดือนเอง มกรากุมภามีนาสามเดือนเองก็เป็นเมษาละ ก็จะเป็นวันปีใหม่ไทย เราก็จะได้เล่นสงกรานต์อ่าไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ อ่าต่อไป เดือนที่ห้า
มีปืนฉีดน้ำ
พฤษ
ภา
พฤษภาคมเมนะคะ เดือนที่หก
แค่ฉีเช็ดหรือเปล่า
เดือนที่หกคือเดือนอะไร มิ
ถุ
มิถุนายน June
จู
เดือนที่เจ็ดคือเดือน กะ
ลา
กรกฎาคม July
July
เดือนที่แปดเดือนสิง
โต
สิงหาคม ไม่ใช่สิงโต นะคะ ไม่มีเดือนสิงโตนะคะ เดือนสิงหาคม อ่า August
August
โอ้จะไม่ได้ขึ้นประหนึ่งละอ่ะเดือนที่เก้า September
September
อ่ะเดือนกัน
ยา
ยายนนะคะ เดือนที่สิบเดือนตุ
ลาคม
October
October
เดือนที่สิบเอ็ดเดือนพฤศ
ภ
จิพฤศจิ
ยาย
นนะคะ November
November
แล้วก็เดือนที่สิบสองคือเดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไรคะ
เดือน
เดือนสุดท้าย
สิงหา
สุดท้ายของปี สุดท้ายของปี เดือนอะไรคะธันอะไร
ธันวา
อ่าเดือนธันวาคมอ่าดีอ่าอ่ะมาดูเดือนสุดท้ายของปีนักเรียนดูวันที่สามสิบเอ็ดนะสามสิบเอ็ดธันวา ไม่คุยค่ะสามสิบเอ็ดธันวาคือเดือนคือวันที่ วันสิ้นปีนะคะ สิ้นปีหมดละ ปฏิทินก็หมดละอ่าเราก็จะเริ่มปฏิทินใหม่กลายเป็นปีพศอาจเป็นคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเริ่มเดือนใหม่ก็คือเดือนอะไรคะ มกราคม เราก็จะไล่วนไปอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีก็คือหนึ่งปีจะมีอยู่สิบสอง
ปี
หนึ่งปีมีอยู่สิบสอง
ปี
เดือนนะคะ อ่ะ อันนี้คือ ปฏิทินนะคะอ่ะ ในวันขึ้นปีใหม่ ในวันขึ้นปีใหม่นักเรียน วันที่หนึ่งอ่านั่งดีๆลูกนั่งไม่นอนนะคะ วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ สากล ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง นะคะ อย่างถ้าถ้าในโรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรมอะไรคะแลกของขวัญ อ่า บางที่เออบางที่ก็จะจัดรวมกันกับวันเด็กเลย อย่างของเราแลกของขวัญวันเด็กใช่ไหมคะกีฬาสี จัดพร้อมกันในวันปีใหม่เลย แล้วแต่สถานที่อ่าทีนี้ครูถามหยุดหยุดวันสิ้นปีหยุดยาวเนี่ยไปไหนกันบ้างเอ่ย ไปไปไหนบ้าง
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
ผมจะไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวทะเลด้วย
เที่ยวทะเล
หนูจะไป หาพ่อแม่
หาพ่อแม่
ลำปางไป
อ่ะใครไปวัดบ้าง อ่าไปทำอะไรลูกไปวัดทำอะไร
ไปทำบุญ
ไปทำบุญทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะปล่อยนกปล่อยปลาอ้าไปนั่งสมาธิเก่งมากลูกไปนั่งสมาธิทำให้จิตใจเราสงบไปไหว้พระ เนาะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
แล้วก็
นะคะ
ไป
อืม
ที่ให้เงินก็ให้เงิน
อืมแล้วมีการเฉลิมฉลอง
ไป
ปีใหม่ ร้องเพลงกินเลี้ยงกินหมูกระทะใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มีจุดประทัดต้มตั้มต้มตั้มตอนเที่ยงคืน อ่า ที่บ้านใครมีจุดบ้าง
เมื่อเช้า
อ่ะแล้วใครอยู่จนถึงเที่ยงคืนจนถึงวันขึ้นปีใหม่เลย เออ เนาะ
ชี
ทุกคืนหรือเปล่าทุกคืนไหมไม่ทุกคืนนะคะเฉพาะคืนวันสิ้นปีข้ามไปปีใหม่นะคะ
ตอนวันสงกรานต์มีสี่วัน
อ่า
มีสามวันมีสามวัน
มีสามวันนะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูก็จะมี อ่ามีงานให้นักเรียนทำก็คือการ์ดนะคะ
เย้
การ์ดไว้อวยพร อะไรคะ
คุณแม่
อ่าอวยพร
ต่อแถวอะไร ต่อแถวนี่ครับต่อแถวนี่
อ่าต่อแถวนะคะต้องมีระเบียบวินัยนะคะ
ทำได้ไหม แล้วเคยดูการ์ตูน แล้วดูว่า ดูโรงเรียนสมัยก่อนนี่โอ้ยังสวยอันนี้คือโรงเรียนพวกเราไม่รู้
อ่ะ
สมัยก่อน
ขอบคุณครับยังครับ
พี่โป้
เกี้ยวไหนนะโป้เอาไหนนะ
ผมเอาเบบี้พี
เบบี้พีไปแล้ว
โป้ก็เอาลาบูบูบ้างดิ
อ่าเบบี้พี
น่าอยาก
เอามันแต่มันไม่แข็งนะ
ลาบูบู
เอาสีก่อน
เอาหมู
เย้ได้หมู
ให้แก
น่ารักมากเลย
ที่เขาบอกว่าหมูตอนอ่ะ
หมูตอน
ใต้
ตอน
เดี๋ยว
เราต้องพัก
ใช้กับเรา
พัก
ใช้กับเรา
เหมือนเดิมใช้กับเราเหมือนเดิมเอาพูดพูดเอาพูดพูดว่าใช้กับเราเหมือนเดิม
วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำการ์ดเพื่อจะไปอวยพรใครคะ
คุณ
พ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในวันขึ้นปีใหม่เนาะ
แกะกันเลย
ให้ตรงๆลูก
อุ้ยอุ้ยแกะไม่ได้
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
กว่าจะแกะได้
อืมอ่ะสีใช้ด้วยกันนะคะ
เอาไปก็เอาวิธีเดิมเอากะวันเดิมเราอยากเอาวันเดิม
เอาสีชมพูเลย
นี่เราจะเอาสีแดงเราเอาสีแดงกันเลยเลย
เราสีน้ำตาลดีกว่าเราไม่ให้สีเขียว
เอากบเรามาไว้ตรงกลาง
อะไรบูเราขอใช้
เราบูสีเขียว
เออโอ้ยเจ้าหมูหมูเด้งมามามา
แล้วเฮ้ยคลิประบายนอนดีกว่าเมื่อเรานอนนะ
เราขอนอนด้วย
ไม่ต้องทำมาตามนะแบบถ้าเป็นแบบนอนด้วย
เจ้าหมูน่ารักจังเลย
เอออย่า
หมูน่ารักไหม
ในวันปีใหม่นี้นะคะ นักเรียนก็อ่าอย่าลืมนะคะกลับไปห่อของขวัญด้วยนะคะ จะมาแลกของขวัญ
กลับไปต้องไปหาของขวัญ
ใช่
ใกล้จะวันปีใหม่นี้แล้ว
ใช่
เราระบายเหมือนเดิมสีแดงเนี่ยวันวันลอยกระทงเราผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วค่ะ
ผ่านไปมือแต่เขาเยี่ยก็ยังจิบ
สิ้นปีหยุดยาวที่ผ่านมานักเรียนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเอ่ย
หนูไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยวอยู่ที่บ้านใช่ไหมลูก
ทำบุญเมื่อเช้าอะทำบุญร้อยวัน
ไป
ไปทำบุญ
ทำบุญร้อยวันเออ
หนูไม่
แล้วเขาตีกันอ่ะ
ไป
ทำไม
อ่ะอยู่บ้านถูกต้องค่ะ อ่าในช่วงปีใหม่เนาะอ่านักเรียนทำไปด้วยแล้วฟังคุณครูไปด้วยนะคะ ในช่วงปีใหม่อ่าในช่วงสิ้นปีหยุดยาวที่ผ่านมาเนาะจังหวัดน่านบ้านเราก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะเลยนะคะอ่าเราในอ่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเนาะก็ปล่อยให้เขาเที่ยวไปก่อนนะคะ
ฮะ
รถติดมากเลย
สีดำ
ใช่ไหมคะ
สีดำเรา
เดี๋ยวเรา
เราก็จะอยู่บ้าน
มาเรายังไม่ได้สีดำเลย
ไหน
เราจะทำได้อีก
ให้เสร็จก่อนได้ได้ขนมก่อนนะ
ขนมใครขนมมันเด้อ
อย่ามาแย่งกันดิ สีส้มไปไปดูดิ
แต่เราไม่แต่เราไม่รู้ว่าของใครของเรา เออตอนแรกของเราจะเป็นแบบนี้
อ่าดูสิใครทำ
ใครใครทำสวยได้รางวัล
ใช่ใครทำสวยได้รางวัล โอ้ลาบูบู ใช่ไหม
ครับดับแด้
อืมอันนี้อันนี้เพลงจังตัวอะไรลูก
ตัวหมู
ตัวหมูแน่ใจว่าหมูเหรอ ดูดีๆสิ ไม่ถืออะไรด้วย
หมูต้น
อืม
หมูอุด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 
อปโป้ได้ตัวอะไร
เบบี้ที
เบบี้ที นะคะ
นี่ไงหมู แต่น้องทำปากน่ารักดีนะ น่ารักมากเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวก่อนนะ ดูสีสวยบุ้ยอ่ะ
สีสวยมากเลย
อันนี้สีของครู อันนี้สีของพวกเราเอ้ยอันนี้สีของครูนะไม่ใช่สีของพวกเรา
เออโอเค แล้วของพวกเราเรียบร้อยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสวยไหม สวยไหม
สวย สวยมาก
เอาสีอะไร สีแดงก็ไป
สีแดง ขอบคุณนะ
สีแดง
นี้
เจ้าหมูน่ารักจังเลย
หมูตอน
เจ้าหมูตัวเล็กเล็ก
หมูตอนนั่นก็คือตัวหมู
ตัวไอ้ซะ
ปูเรา
ปูตาตีแป๊
ปูเราเลี้ยงเลี้ยงปูเราเลี้ยงหมูเนาะ เลี้ยงหมูไปสิบตัว
แต่เราไปบ้านบ้านคนอื่นเขาเลี้ยงหมูอ่ะ รู้ปะมีหมูน้อยด้วย
เออเราลืมไปแม่เราไปต่างจังหวัดแล้ว
ลูกหมูลูกหมู
เออจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
ใครทำเสร็จแล้วมารับรางวัลนะคะ
ใครทำเสร็จแล้วไปรับ
วันนี้ครูมีรางวัลให้นะคะ รางวัลปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวผมสีเอี้ยง
ใครจะเอารางวัลอันใหญ่
หนู
ยังไม่ให้ค่ะ
มาดูถ้าใครสวยก็ได้ถ้าใครไม่สวยก็ไม่
ใช่
เดี๋ยวก่อนสิ
ขอหน่อย
เราขอก่อนถ้าเราสีเราสั้น
สีเราเพื่อสั้นเลย เราต้องลบฟ้า
ไม่จะ
ไม่ให้จ้า
อ่ะ
ก่อน
เอาไปดิ ให้จังอ่ะ
เอาแต่เราไปเหลือสองแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรนะ
ดูสิเป็นแป้งโรงเรียนใช่ไหม
เดียว อ่ะอย่าแกล้งกัน
ยังใช้ไม่เสร็จเลย โอ้ย
ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะ
โอ๊ย สีมันไม่มีแล้วเนี่ย นี่ สีหมดแล้ว
เราก็จะขึ้นปหนึ่งแล้ว
ใช่ ปีหน้าก็จะขึ้นปหนึ่ง
ฮะที่มันจะได้ขึ้นปหนึ่งเย้ อาจจะได้ขึ้นปสองที่ขึ้นปหนึ่ง
ไม่เราจะได้ขึ้นปสอง
ไม่ที่บอกว่าจะได้ ปหนึ่ง เพราะว่า มันเป็นแค่ครู ว่าจะเป็นหัวหน้า
จะตัด
นี่ว่า
คุณครูจะตัดยังไงคะ
อ่ะ ใครเสร็จแล้วนะคะมารับรางวัลเลยอ่ะน้องคิมเสร็จแล้วมาเลยลูกมาอ่ะ
ฮะ คิมยังไม่เสร็จ
มาเลยเสร็จแล้ว
หนูก็เสร็จแล้ว
อ่ะหนูก็เสร็จแล้วแพงจังเสร็จก่อนมาเลยลูกมาเออ
นี่ไง
ฮะ
มาเลยเสร็จแล้วอันไหนของแพงจังนะ
เสร็จแล้ว
อ่ะเลือกเลย
เสร็จแล้ว
จำได้ไหมจำได้ไหม อ่าอ่ะ
ห้องหนูก็เสร็จแล้ว
อ่านี่ก็เสร็จแล้วอ่ะ มา อ่ะมารับรางวัลเลย
หนูเก้าหนูก็เสร็จแล้วก็เอาเต่ามารับ
อ่า รับรางวัลเลยอ่ะมาเร็ว
เอาอันเต่ามารับ นี่ไง
และเดี๋ยวคุณครูจะแจก แจกการ์ดนะคะ แจกการ์ด
ห้องหนู
ให้นักเรียนกลับไปเขียนข้อความข้างในแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะเอาการ์ดมาส่งคุณครูก่อน
นี่
นะคะ
ของหนู
แล้วเดี๋ยวเก็บสีให้คุณครู
หนูตั้งเสร็จแล้ว
อ่ะเอาการ์ดมาคืนส่งคุณครูก่อนคุณครูตรวจเสร็จแล้วคุณครูจะให้เอากลับบ้านให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ยังระบายไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวค่อยไประบายต่อ
นะคะ ค่ะ เก็บสีให้คุณครูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาสรุป นะคะสรุปที่เราเรียนวันนี้ก่อนนะคะ
ดูคลิป โอ้ยังไม่หยุด
ไหนสี
เก็บสีขึ้นมา
เดี๋ยวก็จะมา
เคยังไม่หยุดนี่ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วนั่งที่ค่ะเดี๋ยวเราจะได้พักกินน้ำกินนม
อันนี้ของ
นะคะ น้ำมาเร็วครีมอัปโป้มา อ่ะเรามาสรุปกันก่อน นะคะอ่ะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะ
แต่เรา
อ่าหน่วยที่สองเอ้ยวันที่สองไม่ใช่หน่วยที่สองอ่าวันที่สองของสัปดาห์นะคะ อ่ะ ยังไม่กินลูกยังไม่กิน ช่วยกันสรุปก่อนวันขึ้นปีใหม่สากลทั่วโลกคือวันที่เท่าไหร่นะ วันที่หนึ่งอะไรนะ
มกรามกรา
เดือน อ่าเดือนมกราคมตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าเก่งมากนะคะ แล้ววันสิ้นปีล่ะ คือวันที่เท่าไหร่นะสาม
สิบแปด
มีสามสิบแปดเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอ่าสามอะไรคะสามอะไรเอ่ย
สามสิบสาม
สามสิบ สามสิบ เอ็ด
เอ็ด
เดือนธัน
วา
วาคมของทุกปีคือวันสิ้นปีนะคะอ่ะ
คม
เราก็จะมีการเฉลิมฉลองกันตั้งแต่วันสิ้นปีเลยนะคะ เฉลิมฉลองวันปีใหม่ อ่ามีการทำบุญ ไปวัดใช่ไหมคะอ่าทำบุญตักบาตร มีกิจกรรมและของขวัญกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละพื้นที่อ่านะคะ อ่าทีนี้คุณครูถามก่อนว่าวัน ปีใหม่ไทย ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะอ่าตรงกับเดือนอะไรนะ
เดือนมกราษายน
เดือนเม เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันเดือนเมษายนอีกก็คือปีใหม่ไทยนั่นเอง
ปีใหม่ไทยอีกเลย
นะคะอ่ะ ระหว่างนี้คงจะหิวกันแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนไปพักกินนม กินขนมรางวัลก่อนนะคะ
ก็อยากเต้น
อ่ะบอกชั้นก่อน บอกชั้น
นักเรียนทั้งหมด
ในห้องหมูทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปไปกินน้ำกินนม
แล้วกลับไปห้อง ใช่